เฮ้ เจอดีแน่ เฮ้ยโอ้ย นี่ เฮ้อ แองดี้เอาหวัดดีเพื่อนรัก นี่ อ้าอะไรเนี่ย อย่าแกอาย นี่ โอ้ย นี่เอามานี่เฮ้ยอะ ทางไงฉันฉันฉีกผ้ากันเกลื้องผ้ากันเปื้อนแกไง ทางไงทางอะไร ฉันฉีกฉันเอาควักไอ้ออกไง ไอ้ทางไงฉัน ไม่ไม่ ไม่ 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 อะไรเนี่ย แกยอมไหมถ้าไม่ยอมฉันยิงนี่อะ เออ ฮึชักกี้ นี่อะ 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 เออ
เนาะต้นกล้า
อยู่เองดิ
หืม
นายพูดอะไร ฉันไม่รู้เรื่องแกตาย นี่ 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 เหนื่อยแฮกแย่เฮ้ย ใครอ่ะ หวัดดีแองดี้ฉันรู้จักนาย
ต้นกล้าครับต้นกล้า
รู้ไหม
ให้แม่หน่อยได้ไหม
ฮะ กระอุ๋งหมก แหมกระอุ๋งหมกก็เจอดีเฮ้ย
ต้นกล้าจะหมดเวลแล้วนะ
โอ้นั่นไงชักกี้ของยาวไปนะเฮ้ย โอ้โห โอ้ยเอาไป โอ้โห อยู่ในคุกนี้เลย ฮะ ข้าจัดการพยาบาลเสร็จแล้ว จะได้รู้ ความขัดแย้ง จะได้รู้ อ่า ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  จบแล้ว